ให้หมดแล้ว
นี่อันใหญ่ๆเลย
ทำอะไรอะ
ได้เลย
อ้าว สวัสดีค่ะ
ขออัน
สวัสดีค่ะ แฟนเพลงที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันในรายการครัวคุณหญิง วันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ อยู่กับเจ๊หมี
สวัสดีค่ะ เจ๊หวีสังกะสีเหล็กค่ะ แล้วก็ น้องคะน้อง ยูฮูป้าแก้วค่ะ
นี่ถ้าพวกเราไม่บอกให้เขาสวัสดีนะ เขาจะซอยอย่างเดียวเลยนะคะ
ใช่
เป็นคนชอบซอยดูสิ โอ้โห
ชอบซอย เอาล่ะทำเมนูอะไรคะบอกผู้ชม
วันนี้ทำเมนูหมูสามชั้นผัดพริกเกลือ
ใช่แต่ว่าหมูสามชั้นเนี่ยเอามาทอดแล้วกินคู่กับไอ้นี่ก็ได้นะ
กินกับอะไรปลาร้าสับ
น้ำพริกขิง ปลาร้าสับปลาร้าสับถูกต้องแล้ว
แต่ขั้นตอนแรกเราก็คือต้องเตรียมหมูก่อน
ใช่จ้ะ
ซึ่งหมูในสูตรของเราเนี่ยก็คือเราใส่น้ำปลาแล้วก็แป้งทอดกรอบ
จ้ะ แป้ง ใช่ค่ะ
แต่ว่าให้มันแบบว่ารู้สึกยังไงก่อน
ลักษณะนะคะมันเหมือนเป็นเคลือบเป็นนมๆแค่นี้ค่ะแล้วก็ทอดในไฟร้อนเอาเลยใส่เลยให้ดูใส่เลยพี่ใส่ เวลากระเด็นเนี่ยพี่ต้องใส่ เอาเลย
ตอนนี้ได้ที่แล้วน้ำมันก็ได้ที่แล้วนะคะ ลงไป วันนี้เราทำอาหารกันนะคุณผู้ชมนะ หน้าตาอาจจะไม่ได้แต่งหน้าแต่มันหน่อยนะคะ เราอยากจะให้ดูความเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาตินี่คือธรรมชาติอย่างเดียวใช่ไหมคะ
จ้า หั่นไป
หั่นไปซอยไป
หั่นไป
ได้แล้วค่ะตรงกลางฝั่งนู้นอีก
ได้อีกเนาะ
ใส่อีก
นานๆได้ทำอาหารที
ใส่อีกได้อีกหนึ่ง
ได้อีกใช่ไหมคะ
กินเลยนะ
มีคนถามว่าถ้าเราแบบไม่ใช้หมูสามชั้นเราใช้อย่างอื่นได้ไหม
ได้อยากกินอะไรใส่ได้หมดเลย
ได้หมดเลยใช่ป่ะ แต่วันนี้
ต้องห้ามคนนะคะ
ห้ามคน สีสวยมากเลยอ่ะ
ส่วนเหมือนคนทอดจ้ะ
ว้าว ต้องยอเขาหน่อยแหละ อันนี้นี่คือเราทอด
จ้ะ ใช่พี่
แล้วเอาไปผัดได้เลยไหม
ยังไม่ได้แต่อันนี้คือทอดสำหรับสามชั้นทอดน้ำปลาพอเหลืองแล้วปุ๊บตักกินได้เลยกับข้าวเหนียวจิ้มแจ่วได้เลย
ได้เลยแบบนี้ได้เลย
แต่ ถ้าเราเอาไปผัดพริกเกลือกรอบๆเนี่ยเราต้องการความกรอบมากๆก็คือเอาเหลืองแล้วปุ๊บเอาขึ้นมาพักก่อนแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นๆเล็กๆแล้วไปทอดให้กรอบอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เหมือนวิธีการทอด2ครั้งมันก็จะมีกรอบแล้วไปผัดพริกเกลือจะอร่อยมาก
โอ้
นะฮะ
เคล็ด
ใช่
ลับของมัน
แล้วอยากรู้ว่าน้ำมันใช้ได้หรือยังอีกหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมยังไม่ทราบค่ะหญิงธิติกานต์สามารถเอามือลงไปจุ่มในน้ำมันได้ใช่ค่ะ อยากดูไว้ EP ต่อไป
EP นี้ดูหน้าเราก่อนนะคะหน้ามัน
ดูนะก่อน ให้เกียรติดูป่ะเนี่ย ทีนี้เราจะมารอบที่2นะคะก็คือเอาหมูที่ทอดกรอบเรียบร้อยแล้ว
ใส่ปากเหรอ
หั่นเป็นชิ้นใส่ปากไม่ใช่ทอดอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อให้หมูมันมีความกรุบกรอบเชิญค่ะ เทออกนอกตัวค่ะมันจะได้กระเด็นออกไปทางนู้นค่ะ yes โอ้ คราวนี้โอเคดีเก่งค่ะ ดีค่ะโอเค ความร้อนไม่เป็นหน้าที่ของน้องแล้วกัน
พริกแห้งพริกสดแล้วก็กระเทียมค่ะ
แล้วก็รากผักชีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
เป็นเครื่อง
รากผักชีปั่นหรือทุบ
ปั่นเหมือนกันค่ะหรือว่าซอยก็ได้ค่ะ
ซอยไหน
ซอยยิกยิกค่ะ นี่คือหน้าตาของการทอดสองครั้งก็จะกรุบกรอบกว่าแบบนี้คือทอดครั้งเดียว นะฮะอันนั้นคือทอดสองครั้ง
อ๋อเนื้อในมันก็จะ
แห้งกว่ากัน นะคะ
โอเค
กระเทยค่ะ
กระเทียม
ขอบคุณค่ะ เจียวให้หอมกันเลยค่ะ ต้องผัดทีละอย่างบางคนบอกปั่นรวมกันได้ไหมไม่ได้ค่ะมันจะสาบหมายความว่าสาบหมายความว่า มันจะเหมือนผัดพริกแกงไม่สุกอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่รสชาติของมันแล้วก็เดี๋ยวน้ำมันอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะออกมาพอสุกปุ๊บมันก็ออกมาแล้วก็เฉพาะตักเฉพาะเนื้อไม่ตักน้ำมันออกไป
ผัดกระเทียมอย่างนี้กินกับข้าวเปล่าๆก็น่าจะอร่อยนะเนี่ย
ใช่มันจะเป็นเครื่องคั่วกรอบๆ เดี๋ยวนะคะออกระวังเราออกนอกจานนะคะ เดี๋ยวออกไปนู่นแล้วค่ะ ดีมาก
ได้ออกแรงแขนเหมือนกันนะคะ
พอเริ่มหอมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใส่เลยค่ะ
สรุปแล้วเป็นกระเทียมหรือหอม
พริกกระเทียมเริ่มกีกลิ่นหอม
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
เราจะใส่นี่ค่ะแพ็ค
เล่นแล้วเล่นอีก
ไม่ใช่ที่เราด้วย
พริก
ขอบคุณค่ะ
ใส่พริกสดก่อนนะคะ
คือ
รากผักชี
ไม่นะหนูจะบอกที่หนูเถียงเขียง ใส่ครับ
หอมจาม
นี่ถูกต้องที่ต้องจามถูกต้องนี่คือความหอมระเหยนะฮะแต่ต้องถูกต้อง ขุดคนไปเรื่อยค่ะ
โอ้ไม่ไหว
คุณหญิงธิติกานต์เขาหนีไปแล้วนะคะเราใส่พริกครึ่งหนึ่งค่ะ แห้ง เห็นไหมทุกอย่างเริ่มแห้งแล้ว จากนั้นที่เขาเรียกว่าคั่วพริกคั่วเกลือ นี่ <coughs> ใส่เข้าไป หมู คั่วลงไป คั่วค่ะไฟอ่อน ทีนี้ตอนปรุงนะฮะ อุ้ยกล้องสะเทือนตอนปรุงเอาออกมาข้างนอกค่ะ อันนี้มีผงรสดีและน้ำตาลทรายอย่างละครึ่ง ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว ว่า
คนกันไซนัสที่หายเลยเนี่ย
หายเลยค่ะ ไข่นะ ไข่นัดนะ
ใส่
ทีนี้ เราก็อุ้ยน่ากินปะ
อยากให้กลิ่นออกไปนอกจอมากเลยอะ
นี่ค่ะ โอ้พักก่อนชิมป้าขอช้อนหนึ่งได้ไหมคะ ชิมค่ะ
แต่บ้านเล็กกินไม่ได้ชิม เป็นไงฮะ
เค็มๆอ่ะ โรยค่ะ เสร็จแล้วอุ้ยเป็นไงน่ากินไหมคะ คุณผู้ชม สุดๆไหม
สุดๆหมายถึงกินแล้วสุดๆโอ้ยฉุนมาก
กินต่อนะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวไปเสิร์ฟใส่จานจ้า พร้อมลงจานค่ะ อุ้ย
พี่หญิงจะทำพี่ได้ไงวะ
และแล้วเมนูที่เราได้สร้างสรรค์ก็มาอยู่ในจานแล้วนะจ๊ะหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือผัดพริกเกลือ
เด้ อ้าวแล้วนี่อะไรอ่ะไม่ใช่จานนี้เหรอ
ข้าว ไม่ใช่
โอ้โหนึกว่าเป็ดอย่างดีนึกว่าจานเด็ด
<laughs> ค่ะก็วิธีการทำนะคะก็ ไม่ยากเลยเนาะ
ง่ายมาก
ง่ายเนาะบางทีแบบเราไปกินเอ๊ะมันเหมือนจะทำยากหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเราสามารถทำเองได้นะคะยังไงก็อย่าลืมลองเอาสูตรของเราไปทำนะคะสูตรของเจ๊หวีสังกะสีเหล็กนะคะตรงนั้นอะไรคะ
ใช่ ทำเองได้ จ้ะ
ปูค่ะไม่เกี่ยวกัน
อยากโชว์เฉยๆ
ขอบคุณค่ะ
อยากโชว์
นะคะ
อยากจะ
เฉยๆว่ามีปู
ใช
เฉย
เอ่อ
ยังไงไปทำกินกันได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะในครัวคุณหญิงจะทำอะไรมาให้ได้กินได้ชิมนั้นติดตามคลิปต่อๆไปนะคะแฟนเพจทาง
จ้ะ
อร่อยมากอืม
YouTube ทุกท่านเลยนะคะบ๊ายบา
ไปกินกันนะสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ